ตอนนี้ละเราจะต้องใช้แม้ดีก็อย่ายึดมั่นถือมั่น ชั่วนะเราไม่ยึดแล้วเราได้ปฏิบัติละแล้ว คุณได้ดีแล้วแต่คุณต้องมีดีนั้นไว้นะ ภาษามันซ้อนที่จริงก็เป็นอัตโนมัติแล้วไม่ยึดมันก็เป็น แต่ถ้ายังไม่เป็นอัตโนมัติคุณยังต้องยึดนะดีนั้นต้องยึดต้องถือไว้ก่อนให้ได้ ให้มั่นคงถาวรสถิตเสถียรจนกระทั่งมันได้ดีอย่างสมบูรณ์เป็นอัตโนมัติอัตโนมัติหมายความว่ามันเป็นกลไกธรรมชาติที่เป็นปัญญาปัญญินทรีย์ปัญญาผลเป็นอุปโตภาควิมุตติ พอมันเป็นอุปโตภาควิมุตติแล้วทีนี้ ภาษาคำบอกว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ต้องพูดไม่ต้องมีก็ได้ ไม่ต้องมีก็ได้ สมบูรณ์แล้ว แต่เมื่อยังไม่สมบูรณ์ต้องใช้คาถาอย่ายึดมั่นถือมั่น ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ยึดมั่นในดีแต่ต้องยึดในดี นี่มันลึกซึ้งละเอียดอย่างนี้ไปพูดพล่อยๆเลยไม่มีอะไรต้องยึดมั่นถือมั่นเลยไม่ยึดดีไม่ยึดชั่วอะไรเลยอ่าไม่เป็นไรหรอกชั่วมันก็สักแต่ว่า ดีมันก็สักแต่ว่าทำชั่วก็ทำมันก็สักแต่ว่าไม่มีอะไรมีศูนย์ว่างเปล่า โดยตรรกวิทยาคาถาตรรกวิทยาไปใหญ่เลยแล้วใช้ตีกินแบบนี้เลยสังคมเป็นแบบนี้ไปหมดเลย ขนาดทำงานในระดับประเทศในระดับนี้ไม่มีความจริงจังอะไรเลยเล่นอย่างกับลิเกละคร เห็นไหมว่าบ้านเมืองมันฉิบหายขนาดไหน มันเดือดร้อนกันมากแล้วนะถ้าอาตมาไม่พูดมันไม่ได้ และคนเหล่านี้มีปรัชญาเหล่านี้ในหัวใจทั้งสิ้นได้เรียนปรัชญาจริยธรรมอย่างนี้ในหัวใจ เมืองไทยมีจริยธรรมคือพุทธศาสนาเป็นเอกเพราะฉะนั้นเมื่อแนวทางของพุทธศาสนาที่ยอมรับกันผู้ใหญ่ก็รับรองแหมรับรองเป็นใหญ่เลยแล้วยิ่งลักษณะประชาธิปไตยด้วยเอามวลประมาณปริมาณของความมากเป็นประมาณก็เลย นับนับถือกันใหญ่นับถือว่านี่เป็นของที่ถูกแล้วต้องแล้วก็เอาคาถานี้มาใช้กันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นลองฟังดูอีกทีนึงอาตมาจะพูดจะทวนจะอ่านให้ฟังทวนๆว่า เมื่อสังคมมีความรู้สึกว่านะ มีปรัชญาในหัวใจมีคาถาสำคัญว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะ แต่ยึดเก้าอี้นะ นี่แถมไว้ก่อน ยึดเอาเป็นเอาตายเลยด้วย ไม่รู้ตัวนะแต่อะไรก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่เอาแล้วอันนี้ถูกไม่เอาแก้ไขผิดตีความ ล่อกันเละเลย นะ เอาเราฟังอันนี้ดูทุกสิ่งทุกอย่างไม่ควรยึดมั่นถือมั่น อะไรอะไรก็ไม่ใช่ของตัวไม่ใช่ของตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน อะไรอะไรก็ไม่มีอะไรทุกอย่างเป็นของศูนย์ของว่าง ต้องมองโลกให้เป็นของว่าง ทุกอย่างไม่มีอะไร เลยไม่มีแม้แต่คำว่าความจริง ไม่เอาแม้แต่คำว่าความจริงเลยทิ้งความจริงไปเลย เพราะฉะนั้นสัจจะอะไรก็ไม่มี สมมติสัจจะไม่มีป่วยการพูดไปทำไมปรมัตถสัจจะเพราะคนเหล่านี้ไม่รู้จักปรมัตถสัจจะ แม้แต่สมมติสัจจะก็ยังไม่เอาจริงเป็นสัจจะชนิดหนึ่งซึ่งต้องอาศัย ไม่จริง แต่ซ้อนนะกลับกลายว่าเขานั่นแหละจริงอยู่กับสมมติสัจจะแต่ปรมัตถ์ไม่มีเลย เนี่ยเมื่อมันไม่มีอย่างนี้อ่านทบทวนดูแล้วจะเห็นเลยว่าแล้วผู้นั้นก็เป็นคนไม่มีอะไรไม่ยึดอะไรเลย ผลก็คือเป็นคนไม่มีอะไร ไม่ยึดไม่ถืออะไรกันไปจริงๆเลยโดยเฉพาะเป็นคนไม่มี ความจริง ในวงเล็บสัจจะ หรือสัจธรรมไม่มีเลยไม่มีความจริงเป็นคนไม่ยึดบาปไม่ถือบุญ เนี่ยสังคมไทยเป็นอย่างนี้ปัญญาชนทั้งหลายบริหารประเทศอยู่ก็ตาม แม้ในระดับสังคมที่ถึงขั้นเป็นข้าราชการทำงานอยู่หรือว่าเป็นนักปกครองบ้านเมือง ไม่ว่าจะฝ่ายนิติบัญญัติไม่ว่าจะฝ่าย บริหาร จนกระทั่งถึงฝ่ายตุลาการนั่นแหละ ล้วนแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่มีอะไรเป็นจริงเป็นจังเลย ยังก็เล่นลิเกเล่นละครกันอยู่แท้ๆ ทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นเลย นี่มันผลมันเกิดขึ้นมาตำตาแล้วใครตาดีก็เห็นอาตมาพูดอย่างนี้ไม่ใช่ตู่นะเป็นความจริงใครตาดีเห็นใครยังมองบรรยากาศของบ้านเมืองบรรยากาศของสังคมรอบกว้างอยู่บ้างคุณก็จะเห็น ยิ่งรอบกว้างๆยิ่งโอ้โหมันยิ่งหยาบมันเห็นชัดเลยเล่นลิเกละครกันอยู่ตอนนั้นไม่เอาจริง แต่ก็อยากจะได้ตำแหน่งลาภยศสรรเสริญจริงๆเหลือเกิน แล้วได้แล้วก็ไม่รู้จักพอแล้วก็เล่นลิเกอยู่อย่างนั้นนะ เล่นลิเกฉาบฉวยตลกหลอกประชาชนไป วันๆคืนๆนึง